ว้าย โอ้ยผิดคำที่ไหนแล้วบอกว่าให้เมตรยี่สิบเห็นป่ะล่ะไม่เชื่อเรา ไอ้น้องรอนานเนาะแล้วมาเรียกสองเมตรพูดเมตรยี่สิบก็หรูแล้วพุ่งชนค่ะ หนูเข้าใจยังอ่ะหนูเข้าใจแล้วหนูไปใหม่ลูกหนูโดดแนวตั้งนะลูก
ได้นะ
หนูพุ่งไม่ได้ค่ะ ไป อ้าเหมือนเดิมไม่แตกต่าง จ้ะไม่แตกต่าง เราอะไปเคลียร์กันก่อน
ไปไปไป
อีกนิดนึงโอเค เป๊ะ
พร้อมยังพร้อมยังเอ้ยเอ้ยสอง
เอาเว้ย สามเมตรเก้าสิบเซน
โอ้โหสามเมตรเก้าสิบเซนเลยครับ
อ่ะบนอยู่นั่นแหละบนเซนแล้วก็ขึ้น
มาทำได้หรือเปล่า
ไปอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
ย
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง warm warm เมื่อกี้ warm
เอ้ยเอ้ยตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่
ได้ได้สามเมตรเก้าสิบอะได้
ใช่ มาไปไป
ว้าย ว้าย ไอ้
เออ
ไอ้ไอ้ตรงเกาะเราไม่นับเพราะเรานับความสูง
เดียว โอ้ย ไม่ยอมไม่ยอม
ถอยปะ สามเจ็ดปะเอาสามเจ็ดปะเราให้ ไม่เอา อ่อนใช่ไหมอ่อนไปเลยไปนอนหลับไปเลย ใครอ่ะ
อ่า
เอ่อแจ็คสันแจ็คสันจูปอ
มามา
ว้าโกลเด้นโกลเด้นสามสี่โกลเด้นเอาสามเท่าไหร่ลูก
อ่า อ่า
โกลเด้นเอาสามเมตรเท่าไหร่ สามแปดโอ้จริงดิ เอาสามแปดเลยเหรอ อีกนิดนึง อีกอีกพอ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 เออ
อ่า
อ่ะ มาดูโกลเด้นนะคะว่าโกลเด้นจะดูสูงเท่าไหร่สามเมตรแปดสิบเซน
โอ้ย
เฮ้ย
ถึงอยู่
เราว่านายไปตรวจสายตาก่อน
ไม่ถึงนะทีเนี้ย
ถ้านายสายตาดีนะ
ทีเนี้ยถึง
สี่เมตรก็ยังได้ซึ่งนางจะเอียงซ้ายป่ะ เฮ้ย จับหน่อยเออ เห็นไหมเห็นไหมเออ ยังไงยังไง เมื่อกี้เขาทักกันค่ะเขาบ้านเดียวกัน สามเมตรแปดสิบเซน ไปไหม
ไปพร้อมพร้อม
ยอด เอ๊
เออ
นะ
เออ เออเออตะกี้ก็ถึงนะแต่ว่าเบี้ยวอ่ะ
เมื่อกี้เกือบสี่เลยนะ เออถ้านายตั้งสูงดีๆสี่อ้ายมาแล้วเว้ยอ๋อเออ
อ่า
อ่ะ สี่เมตรนะคะ เอายังเอายัง ทำใจลงๆ
โอ้ยตัวนี้โหด
ถูกทำลายเลยสุนัขพิทบูลที่ชื่อโกลเด้น สี่เมตร เฮ้ยโอ้ มาอาหารหมาเร็วเร็วเร็ว ให้ให้ให้ เสร็จแล้วแกะกินเลยนะถ้าจะเหนื่อยโดนหลายรอบ เฮ้ย อะไรเอาหยอกไป ไว้ ไว้ อยากได้อาหารเขาไม่บอกขอสี่เมตรสิบเซน สิบสิบเซนมาตรงไหนนี่กะให้หน่อย ฮะ เอาเอาขึ้นไปก่อน ตรงขีดขีดใช่ป่ะเฮ้ย ถ้าตรงขีดขีดพอแล้วมั้งเกินแล้วป่ะ เดี๋ยว ลงมันเหมือนเยอะมันเหมือนเกินสิบอ่ะ มันเหมือนเกินสิบเลยอ่ะ จ๋า อ่าบ้องบ้างไปร้าน แสนไม่ได้แล้ว ไปถึงร้านแล้ว พร้อมไม่พร้อมไปไม่ไปถึงไม่ถึง เอาดูข้ามไปฝั่งนู้นเลยไป ข้ามไปเลยไป สี่เมตรสิบ
โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ทำได้เยอะ
น่าจะเกินด้วยเนาะ เออ สุดยอด โอ้ โอ้
ตัวนี้เอาเรื่อง
ตายตายตายสี่เมตรยี่สิบโอ้ยตายตาย
น่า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 จะกระโดดข้ามได้ด้วย
โอ้ย เอออ่ะอ่ะ
<laughs> แล้วอีกแล้ว
มาชน ข้ามไปฝั่งนู้นเลยไป ก่อน อันนี้เราคำนวณว่าประมาณสี่เมตรเอ่อยี่สิบแปด สี่เมตรสามห้านะ ระบบคำนวณเราคำนวณใหม่ละ สี่เมตร สามสิบแปดเซน อันนี้ก็พูดไปเรื่อยนะคะ ก่อน ถึงไม่ถึงเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวเดี๋ยวหลังงานเดี๋ยวเอาไม้บรรทัดไปวัดก่อน อ่าเขาบอกว่าป๋า ป๋าจะถ่ายคลิปอย่างเดียวไม่ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เฮ้ยป๋าเขานั่งถ่ายคลิปอยู่อย่างเดียวรอก่อนรอก่อน เอาหูดับไปแล้วไม่ต้องเอาแล้ว เขาจ่ายตังค์แชมป์ไปหมดแล้วตังค์เขาไม่เหลือแล้ว เงียบนะ เนี่ยทำให้ได้ก่อนเออ ทำได้เสร็จแล้วค่อยมาเบิกยี่สิบ เขาบอกแล้วเดี๋ยวจะตั้งกล้องอย่างเดียวเลย เอายัง เอาวะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ อันนี้แน่ๆที่สี่เมตรนะคะแล้วมีบวกเพิ่มน่าจะสามสิบเซนกว่าๆมาค่ะ โกลเด้น เสียเมมอีกแล้ว เออ ลมเสียอ่ะ ลบทิ้งค่ะลบทิ้ง
เอาไหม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 
เอาไปเอาไปเอาไป เอาไปเอาไป เอาเฮียไม่ให้พี่ให้อาหารหมาไปก่อนถุงหนึ่ง เอออาหารหมาไปก่อน เออสิบยี่สิบสิบยี่สิบก็เอาไว้ก่อน นี่นี่นี่ แม่แม่เคลียร์แล้วแม่เคลียร์แล้วโอเครู้เรื่อง เกาะแล้วก็ไต่ขึ้นไปไปเอาอันนั้นมาให้แม่ มันถูกมันถูก เฮ้ยเมื่อกี้ถูกแต่มันนับไม่ได้ถึง นะ
เอาไงครับ
เอ๊ะทำไมดูงงๆเมื่อกี้มันไม่ได้ก่อเอาไปเอาไป เอาไปเอาไปสองถุงเออถ้าอันเนี้ยขึ้นแล้วนะสองถุงสองถุง เออ โซ่พ่อแม่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยข้างหลังมีเปอร์เซ็นต์ เอายัง ว้า
โอ
ว้
หมดแรง
ถ่ายทีไรอ่ะมันไม่ขึ้นทุกทีเลย
หมดแรงหมดแรง
ไม่ถ่ายก็ได้ แกล้งน้อง
อ๋อมีพัดลมเป่าด้วยร้อน โอ้ยหมาน้อยอ่ะ ถึงขวบยังเหอะ เออเหมือนจะยังไม่ถึงขวบด้วย
อ๋อเป็นแบบ puppy เหรอ
เอออันนี้อันนี้น่า puppy น่าจะไม่ไม่เกินขวบครึ่งอะแต่ตัวนั้นไม่ถึงขวบอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรลูกยืนดูตรงนี้ก็เห็นอยู่ เราไม่ต้องงอแงลูกเห็น มันไม่เห็นอยู่ว่าหนูเห็น น่ารักไหม น่ารักมาก เหมือนโปเกมอนเลย
<laughs>
หันหน้ามาไหม อ่ะหันหน้าทีนึงหันหน้าทีนึง อ่ะหนึ่งสอง
ใช่
ไม่ต้องอุ้มเห็นอยู่แบบย่อตรงนี้มันก็เห็นไม่ต้องนะ
โอ้ ว้าวว้าวว้าว โอ้แต่ละตัวนี่คือ ต้องยืนแบบเชิดๆด้วยนะยืนแบบเชิดๆ เออแต่ไอ้ตัวตัวขาวทำไมตัวขาวมันดูเออมันดูน่ารักดีนะ ตัวขาวสุด ใช่นะอันนั้นหน้าหมาไทย เออเท่เท่ หางดาบเลยอ่ะ
นะ
ใช่ใช่ใช่
ให้มันเหยียบ
เออตัวขาวน่ารัก
เหยียบเหยียบมาอย่างนี้ให้มัน
ขนฟูเชียว
ไอ้สีดำโคตรโคตรนั่น
เอาแล้ว
ตาวิ่งอย่างนี้
โว้
วิ่งสวยนะ อีกรอบ
อ่า
วิ่งเร็ว
โชว์โชว์โชว์ตัว
มันต้องวิ่งให้มันเป็นมันต้องกระโดดปั่น แต่ตอนนี้วิ่งสวยเลย แต่มันเตะสวยเลยมันเตะสวย อืม อืม
เหมือนมองเจ้าของมองมองแต่ของกินในมือ
วิ่งเร็ว วิ่งสไลด์ วิ่งที่สอง
โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวขาว นี่ตัวขาว เด่นสุดเลย
ผมคิดเยอะเลย วิ่งเร็ว
โอ้ขนปุยขนปุย อันนี้บางแก้วมั้ง
น่ารักเนาะ
เอออันนี้หน้าบางแก้ว
น่ารัก
น่ารักดี
อ่าน
อืม เออเออหางดาบจัด
อืมใช่
นี่หางดาบจัด
ว้าย
อันนี้หมาหมาไทยหลังอานแน่เลย
เนี่ย
โอ้หาง
เจ๋ง
เออไทยหลังอาน
เออ ล้ำล้ำเหมือนไอ้เหมือนไอ้ดำอ่ะแต่ก่อนอ่ะ
เออ
เชียร์เยอะคนเชียร์เยอะ
หายาก
เอาเรื่อง อ่าถึงถึงคิวอะไรอะ ต่อไปเชาเชาเหรอ่ะ เชาเชา
น่ารักเนาะ
ปลุกปลุก
แบตหมดแล้ว
เดินแบบต้มเตี้ยม <laughs> เดินแบบต้มเตี้ยมอะ
หน้าแบบว่า ใช้ใช้ตุ๊กตาจ้า
อ่า นี่
เนี่ยรอรอ
อันนี้อะไรอะอารักกันหรือเปล่า
ไซบีเรียน
อารักกันพันใหญ่
รอรอ
อืม
เหมือนกัน
เนี่ยอันนี้อันนี้อารักกันเหมือนกัน
เออ
ไม่รู้ว่า ว้าวว้าว
เหมือนแบบทไวไลท์อะ
เออใช่ใช่ใช่
แวมไพร์เออ
นี่
ชิบะตัวใหญ่
เออชิบะยักษ์
ใหญ่ดี
<laughs> ตื่นยัง
ใหญ่ดีขายาว
ตื่นยัง
ขายาวใช่
นี่ นี่พันธุ์อะไรอ่ะ
เออตัวนี้เชิดเชิดเชิดออกแข็งออกแข็งนิดนึง
เออ <laughs> เฮ้ยตัวนี้พันธุ์อะไรอ่ะ เหมือนแจ็ครัสเซลนะ
แข็งนิดนึง
นี่ เฮ้ยนี่ตัวเมียด้วย
เออ
หมาไทย
เออตัวเมียด้วยอ่ะ
เออ เอ้ย วิ่งวิ่งโฉบเฉี่ยวนะ
เก่งกันนะ
เฮ้ยดูดูดู alert หน่อย ดู alert น่ารักจัด โอ้อันนี้ชิบะน้อย <laughs> อันนี้ โอ้ชิบะน้อย อ่า เอฟ ซี เยอะ เอฟ ซี เยอะ อ่า
น่าจะมาจากญี่ปุ่น
เอฟ ซี เยอะ
ตอนสุดท้ายตอน
ปอมน้อย ตัวสุดท้าย
ขาลูกค้าสับอย่างเร็ว
ขาอะไรวะ
โอ้ย
สับอย่างเร็ว
โอ้ย
สับกินแขก
โอ้ย
น่ารักมาก
เดินแบบ วิ่งเหมือนลอยอ่ะ วิ่งเหมือนลอยอ่ะ
ลอยลอย ลอยลอย
<laughs>
ลอยลอย
น่ารักจัด
มาแต่ละตัว
นะฮะ อ่า
ให้ให้อันดับ ให้อันดับ รางวัลมาแล้ว
เอาแล้วคิดว่าตัวไหนชนะฮะ
ให้น้องเรียน
เออแต่ว่าเออใช่ใช่ชอบสิเอ้ย
ทำไมน่ารักจริงจริง
คิดว่า
เอ้ยปอม
จำได้
เอ้ยปอมปอม ปอมปอมได้ตัวแรก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่รู้แค่ว่าได้ตัวแรก
อ๋อผิดผิด
ให้ของรางวัล
โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยเชิดจัด มา มาดูกันตัวไหนอีก พันธุ์อะไรอีกวะ
น่ารัก
ทำตัวนี้มาไม่ได้วิ่ง
อุ้ย
โอ้ย
ลอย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 
<laughs> มันดูน่ารัก ไหน
เออ
น้องอาพันธุ์ไหน
ไหนอะ
ต้องสีขาวอุ้ยไม่ใช่โอ้ยไทยหลังอาน โอ้หางดาบมากเลยโอ้ย
เฮ้ยเหมือนฝาแฝดเลยอะ
ใช่
แน่ไม่อีกคนนึงอะเหมือนฝาแฝด
มา อยากรู้ว่าตัวขาวจะได้อะไร ซามอยน่ารัก ตัวไหนอะ น้องน้องตัวไหนอะ
มาดู
โอ้หมาไทย
มาดูช้าง
อ๋อไม่มา
อ๋อใช่ใช่
เฮ้ยอันนี้ขนสวยแต่ตอนนี้สวยกว่าเมื่อกี้
เออ เอ้ย
นี่หนังอาน
เออหลังอันสวยเนาะ มา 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 น้องตัวไหนเอ่ย ปึ๊บ
ขโมยอ่ะ
น้องชามอยโอ้ย
เขานิ่งจริง
น่ารักตัวนี้เด่นมาก น่าตีตูดสักที
ตายแล้วอะ
ตอนเมื่อกี้ได้สองรางวัลเลย
ขโมยมา
อ๋อก็จะมีพัน พันเดิมมาเติมเหรอ
อ๋อไม่เคย
อืม
นี่ไงเข้ามาก็เข้ามาพันเดิมตัวใหม่
ไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่เคยดู
อันไหนพันเต็ม
นี่ไงแล้วก็
สวยไม่สวย
เออ
ละมุนอะ
คล้ายๆว่าน้องมาจากเหมือนแบบ
ดีค่ะ
เอาละเอาละ
ของแต่ละสายพันธุ์มามาสู้กัน
โอ้ยเชาเชาเหรอ
โอ้
ว่าไงโจ
เมียตัวปุ้มปุ้ย โอเค เรียบร้อยฮะทุกตัวคือน่ารักหมดครับ
มีนั่นได้สองรางวัลเลยเชียวเลยเชียว
ไป
มา
สอง